นั่นน่ะดิมันเป็นเรามาสองวันแล้ว แต่แต่ว่าเรื่องโทรศัพท์ผมเถียงกับมันอ่ะเกือบเกือบสิบนาทีอ่ะ แล้วมาแบบมาบอกโอ๊ยไม่เป็นไรพี่ผมจำนะอะไรไม่รู้อย่างเงี้ย
หลับฝันดีแล้ว MKK ชนะโอ้มันไม่แพ้หรอก
ผมไปกวนส้นตีนมันเยอะอะ
มันก็เก่งแหละ ไฟเราโดนใช่ไหมล่ะแต่ว่า จากที่ดูพวกมันเล่นกันวันแรกแล้ว มันลากกันไม่เป็น
โอ้แต่คนเล่น story ก็ครบไอ้เหี้ย งานแก๊งอีกแล้ว เว้ย แรงงานมาอีกแกควยน่าเบื่อ พี่เอกคือมันจะเอาทำงานแก๊งมาอีกแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะมึงเคลียร์กับมันเอาวะ
เซ็ง ไปพี่รับตังค์ยี่ห้าเอ็มที่พี่เดิมพันไว้ ตีพุงตีพุง
เดี๋ยวบอกกัน ไอ ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง จริงอันนี้เห็นด้วยอินมากร้องไห้ตามเลยยุคนั้นยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอหังการ ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยอะครับทุกคนมันก็ จะพูดยังไงดีวะมันก็ไปเรื่อยของมันนะครับ อืม ชีวิตคนเรามันก็อย่างนี้แหละครับผม ไปเรื่อยๆ
คือกูอะนับหนึ่งถึงร้อยถึงล้านถึงพันแล้วนะ ต้องให้กูชี้หน้าด่าจริงเหรอวะ
ไอ้กิ๊กอยู่ไหนวะ เออเออท่านั้นแหละ
ไหนวะสะพงสภาไปไหนวะเฮีย
เย้เย้
เคสลักช็อปไหม ปัญญาอ่อน
เอ้ย
คิดถึง เอส ดี ตอนไม่มีบ้านแล้ว MKK โหดๆอ่ะพี่ หรอ
ให้กดไปอีกนี้ก็ได้
บ้านปูไหมเออ ยุคนี้มันยังมีคนเล่น จี ที เอ บ้านปูกันอยู่เหรอวะไอ้เหี้ยไม่น่ามีแล้วมั้ง
แล้วก็เขียน
พ่อไม่รักฟ้า
ดูว่า
ฟ้าไหนก่อน กูไม่รู้จัก
อืม
ใครว่า
ยุคนี้มันยังมีคนเล่นกัน อยู่เหรอไอ้ จี ที เอ บ้านปูอะไรนะมันไม่น่ามีแล้วมั้ง
ที่ไม่ได้เขียนว่าขายอะไรในห้อง ไม่ได้เขียนว่าห้ามขายอะไรเขียนแค่ห้ามขาย ไม่เขียน อ๋อไม่หรอเก่งไหม
แฟนไม่เคยชื่อแตงไหมสมัยแรกๆบัว ไม่รู้เหมือนกัน เขามีกฎไงพี่เลยไม่มีใครเล่นกันเออ เงินกี่ล้านยี่ห้าครับยี่ห้า
วิเชอร์มาครบหรือยังครับ
รอบอสโจก่อนครับผม
โอเค
เสียงเกมเบา จบนี่ไปไหนไปฟีฟ่าดีกว่าปะคนดู จบนี่ไปไหนดีฟีฟ่าปะ
ฮัลโหลอยู่ที่ใครวะ
ครอบครัวไม่รู้จัก
หมวยไปไหนแล้วพี่ไม่รู้ไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้สนใจเฮีย
พี่ว่าฮัลโหลไว้ที่ไหน
กูไม่รู้
เอาไปเคลียร์มาพี่จะเอามาใส่ของสภา support เคลียร์เลยไปเคลียร์มาเลยไปเคลียร์มาเลยให้พี่หน่อย
ฟีฟ่าเออขายรถพรุ่งนี้แล้วกัน
ไม่
ดูบอลกูจะเล่นฟีฟ่าไอ้เหี้ย หรือกูจะเปิดบอทแล็กนาล็อกทิ้งไว้ไปเล่นฟีฟ่า
เอานายกให้แล้ว
สองสายมีเรื่องอะไรต้องคุยไหมคะไม่อะไรต้องเคลียร์ใจไหม
พี่กี้พี่ เรื่องเรื่องที่บอกนี่ยังไงเหรอครับที่บอกว่าคุยมีเคสแล้วอาวุธหายอะ
ว่าไง
ไม่มีสภาบอกผมตอนที่นายกมา
อาวุธหายทำไมอ่ะ
นายก
เขาเล่นไฟใหญ่ไม่ใช่หรอ
นายกครับ เอาไม่ใช่นายก
ตอนตอนนั้นมีใครอยู่ปะวะตอนที่นายกพูดอ่ะมีใครอยู่ปะ
ผมไง
นี่
เขาบอกว่า
เขาพูดว่าอะไรนะ
ลองไปคุยกับฝั่งเขาดู เขาพูดแค่นี้
อันนี้ก่อนที่นายกเขาจะเช็คหรือเปล่าครับหรือว่าหลัง
หลังครับหลังครับ
หลังจากเช็คใช่ไหม หลังจากที่เขาเช็คใช่ไหมว่าหยิบบัตรแล้วหรือยังไม่หยิบ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ โอเค นี่ไหน อ๋อผมพิมพ์เลขไอดีไปแล้วครับ
เขาบอกว่า
หนึ่งหนึ่งสองห้าสี่
สภาบอกว่าให้ไปช่วยเรา ให้เราไปอยากจะไป
อ๋อไม่ใช่อ๋อในในห้องนู้นใช่ไหมครับ
ไม่ไหนอาวุธไหนอาวุธไหนหายคนที่คนที่คนที่ไม่หยิบบัตรอะนะ
อ๋อนึกว่านึกนึกว่าไอ้นี่ไงนึกว่าเลขนายกนึกว่าเลขนายก
แล้วคุยอะไร MKK งง
ใช่ครับใช่
ตอนที่นายกเช็คเขาก็คุยกันรู้เรื่อง
เออโจอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับอยู่ครับพี่
เออแล้วเราต้องคุยอะไรกับ MKK อีกอะในเมื่อลุงยืมลืมหยิบบัตรเองอะ งง
เอาละครับ
ไม่คุยว่า ขอขอให้นายกอาวุธคืนแบบนี้หรือเปล่าครับ ที่เขาจะสื่อ
มันได้ด้วยเหรอไม่ได้
อืมไม่ได้
ขอได้ MKK ให้ได้แต่อยู่ที่ทางประเทศเลยครับผมว่าเพราะว่าแก๊งอื่นก็มองมองอยู่
ไม่ไม่ได้ให้ไม่ได้ครับฮัลโหล
ถ้ามันผิดพลาดจากการอย่างอื่นมันก็พอเข้าใจแต่อันนี้ถ้าถ้าลืมหยิบบัตรแล้วไม่ขอพูดอะไรเงี้ยมันก็โหเฮ้ยอันนี้มันก็
คืออย่างนี้พี่ก็พี่บอกโจก่อนว่าก่อนหน้านี้มีเคสลักษณะเนี้ยมาเคสสองเคสแล้วว่าอาวุธหาย
พูดยากว่ะ
บอกว่าอีกฝั่งหนึ่งย้ำมันไม่ได้เว้ยคือตู้อ่ะ แม่งแทบจะดมจะดมมีอยู่แล้วนะในตู้เออน่ะเห็นปะคือลืมหยิบเองอันนี้ช่วยไม่ได้จริง อันนี้ต้องเข้าใจด้วยคือถ้าตรวจสอบมาแล้วว่าเออเป็นเป็นที่ระบบหรือเป็นที่อะไรอันเนี้ยแอดมินน่าจะคืนได้แต่พี่มองว่าแอดมินไม่คืนหรอก
อืม
เพราะถ้าคืนพี่ต้องนั่งคืนหมดเหรอไอ้แอดมินต้องนั่งคืนหมดเลยเหรอพี่ว่ามันเป็นไม่ได้เว้ยอันนี้เราต้องยอมรับว่าเด็กเราลืมเองอ่ะถูกปะ
อืม
โอ้ยบัตร เอ เอฟ เค ไม่แล้วแล้วแล้วพี่ว่ามันมันก็มันคนละอย่างกันอะบัตร เอ เอฟ เค กับบัตรไอ้นั่นอะไม่รู้ดิพี่ว่าเรื่องนี้มัน มันมันรับผิดชอบตัวเองอะ อันนี้ช่วยอะไรไม่ได้จริง มีมีเรื่องไหนยืนคุยไหมเนี่ยเห็นยืนจ้องกันนานแล้ว
โจมันน่าจะคาใจแค่เรื่องอาวุธมั้งพี่พี่พี่ก๊อฟ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้จริงโจมึงก็ยืนคุยแอดมินอยู่แอดมินก็ให้มึงดู log ทั้งหมดแล้วว่าน้องมึงหยิบปิดบัตรอ่ะ เขาจะให้ประเทศรับผิดชอบกับการหยิบปิดบัตรคนเดียวแล้วพี่ต้องมานั่งแล้วไอ้แอดมินก็ต้องมานั่งจับทุกคนที่ลืมก่อนหน้านี้มาคืนหมดเลยเหรอพี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องอ่ะ
แต่อันนี้คุยกับฝั่งตรงข้ามครับ
ฝั่งตรงข้าม ไอ้ไอ้ช็อปมึงจะดันคืนให้มันเหรอ
ไม่ครับไม่หมายถึงเขาไม่ได้ดันเมียหมายถึง
หมายถึงว่าเขายินยอมที่จะให้อะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ผมมองว่าถึงยินยอมไปประเทศมันก็ต้องชดใช้ทุกคนหรือเปล่าพี่ในกรณี
ได้มึงเรียกแอดมินมาดิอย่างนั้นอ่ะเรียกแอดมินมาเลยพี่ก็ไม่รู้อ่ะแต่พี่พี่ว่าแอดมินตอบแทนแอดมินได้เลยว่ากูไม่ให้อ่ะ
อะไรอ่ะ
คืนอาวุธพี่คืนอาวุธ
เรียกเรียกมาเลยเรียกมาเลย
พี่หวังหวังรถหน่อยพี่
คือรู้ไหมวะ
ผมว่าตามพี่ก๊อฟก็ได้ เดี๋ยว
ไอพี่หว่างเอาประกอบ
เรื่องนี้ตามพี่ไม่ดิเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แอดมินดิว่าแอดมินจะคืนเปล่า
เอ่อแอดมินเหรอ
ให้คิว
ถ้าอย่างนั้นถ้าจะตัด ถ้าจะให้แอดมินเป็นคนตัดก็ให้เป็นทางฝั่งแอดมินออยแอดมินอะไรพวกนั้นแทนแล้วกันพี่เออให้เขาคุยดีกว่าผมว่า
คือมึงต้องเข้าใจด้วยว่าโจว่าต่อให้ MKK บอกยินยอมเนี่ยมีอย่างเดียวที่ MKK ทำได้คือดันให้มึงคืนอ่ะ ถ้ามันยินยอมก็
บ้าแล้วพี่ผมจะไปทำทำไมเขาหยิบบัตร เอ เอฟ เค เองพี่ผมทำยังไงผมก็เล่นปกติ
คืนพี่ว่ามึงมาคุยแอดมินใหม่ว่ะเพราะว่าพี่พี่ว่าแอดมินเขาคงไม่ให้มึงอยู่ดีอ่ะ ก็ลองคุยดูถ้าเขาให้ก็แล้วแต่แต่ถ้า
ผมก็เล่นปกตินะ ไม่มีใครเอางี้ดีกว่า ไม่มีใครเจตนาจะย้ำเลยนะอันนี้ผมพูดจริงเล่นกันปกติมากเลย ไม่มีอะไรเลย
คือไอตอนอาวุธหายยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหายจริงหรือหายหลอกอะพี่ อันนี้อันนี้ผมพูดพูดในมุมของผมเลยนะเพราะไม่ได้ล้วงดูเลยเช็คทุกคนว่ามีบัตรหรือเปล่า
เขาไม่กดของพูดมาด้วยพี่
รีบไม่หรอกพี่ว่าตัวคนที่โดนอุ้มเองก็ไม่รู้ตัวว่าหยิบว่าตัวเองไม่ได้หยิบนี่พี่พูดจริงอันนี้เขาเรียกว่าสารภาพส่วนตัว
ไม่เช็คไม่เช็คดีๆอ่ะ
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกสารภาพเว้ยนะเนี่ยแอดมินตอบดิ
เกิดอีหยังขึ้น
พี่สรุปง่ายๆมีผู้เล่นฝั่งวิเชอร์ลืมหยิบบัตรหยิบบัตรประกันผิดในตู้ แล้วอาวุธหายหมดตัวเขา เขาก็เลยมาขอ MKK คืนอาวุธโดยที่ให้แอดมินเสียคืนแอดมินตอบนี้คืนไม่คืน
ฮะมันคืนได้ด้วยเหรอ มันคืนไม่ได้นี่
นี่แหละครับเขาเรียกว่ารสชาติของชีวิตอ่ะ
ชอบอยู่สภาพี่
เออหวังปืนบอกห้าหายเลยหายหายไปแล้วเลยเฮียให้แบบหวัง
หมดหมดไปเยอะกว่านี้แล้วพี่ผมว่า
เออนั่นแหละตามนั้นแหละมันไม่ได้จริงพี่ว่ามันก็คงไม่ได้แหละมันมันนี่เว้ยมันความแบบเผาอ่ะมันไม่ได้จริง แล้วอื่นก็ไม่มีแต่ตามนั้นโอนเงินให้กีวีเอ้กีวีโอนเงินให้ยัง
อยู่สภาเลยพี่
แต่ก็ช่วยได้นะ
อ๋อเดี๋ยวเรื่อง protect เดี๋ยวประกาศให้ครับพิเชอร์ยังไงรบกวนใส่ปลอกแขนด้วยนะ รักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยครับ
ถามพี่ช็อปเลย มึงช่วยโจก่อน
ไม่ใส่ไหมครับปลอกแขนนะครับ
พี่ชอบเพผมเพิ่งรู้ว่ามันเตะไปสามสิบนาทีแล้วพี่
ถ้าโดนซื้อเรื่อง
ทำไมวะ
ไม่ได้รับเรื่อง
อ๋อเปล่าพี่ผม
ได้ครับ
เพิ่งรู้เมื่อกี้เนี่ย ว่ามันตัดกันไปสามสิบนาทีแล้วเนี่ยผมเพิ่งเปิดเมื่อกี้เนี่ย
พี่หวังเต็มระบบ
กูใส่ไปสามล้านกับกูเปิดดูไอ้เหี้ยแข่งลิเวอร์พูลแม่งซัดไปสามสิบนาทีแล้วยังไม่เข้าสักลูกไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ผลเลยพี่หวัง
กูไม่หวังสามศูนย์นะกูหวังแค่สองศูนย์พอกันนะ
ตอนนี้กูก็มึงรู้จากมึงเนี่ยเมื่อกี้ว่ามันเตะไปแล้วกูกูคิดว่ามันยังไม่เตะด้วยซ้ำ
นั่นอยู่แล้ว
เพิ่งรู้พี่
ใส่ลงสนาม
ไปให้ย้าย
ฝั่ง MKK เดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมเคลียร์เงินให้นะครับ น่าจะเดี๋ยวรีบเคลียร์ให้ครับ
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวผมรีบเคลียร์เงินให้ครับเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้นะครับ
อ๋อได้ได้ครับได้ครับไป พี่เชื่อผมพูดตรงนี้เลยไม่มีใครเจตนาย้ำพวกคุณนะอันนี้ผมบอกก่อน
ครับเข้าใจแล้ว
เออคุณหยิบบัตร MKK อ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดจะช่วยยังไงวะจริง
ผมก็มาเจปืนบวกห้าหายเหมือนกัน
ขอโทษด้วยนะครับพี่
ครับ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 ไม่เป็นไรครับ
ครับครับ เอ็มอาเชมันโง่
ไอคิวมันไม่มีใครรับเลยเหรอ
สวยแล้วมึง
ผมหมายถึงพี่นม
รับบอลนะไอ้เฮีย
ไม่ใช่พี่นมหมี
โอเคน้องเจอกันพรุ่งนี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะคัดรถขายละเตรียมตัวเลย
เจอทุกคนฝันดี
พี่ประมูลประมูลประมูลไฟฟ้าหาย
แล้วว่าแบบ
เมลไม่รู้ยังเป็นหรอก
มันรู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นหลานลุงรู้อยู่แล้วว่าหนูรักลุงแค่ไหน
พี่ชอบพี่ชอบ
ฮะ
เมื่อกี้เนี่ยบอกพี่แจ็คมานะ
แจ็คไหน
เดลิเปอร์อะ
มาไหมวะ
ไม่รู้อะนั่นไงนั่นไง
พี่เพื่อนรักพี่มาหาพี่
ไหน
พี่ช็อปเพื่อนรักมาหา
ช็อป
ฮะว่าไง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 
คือยังไงมึงไม่ไม่คิดจะชวนกูเล่นลี่เลยหรือยังไง
หา
ไอ้เหี้ย
กูชวนตลอดเลยเพื่อนมึงมึงเมินกูเองอ่ะ
กูหรือยังไง
ว่าว่าไงว่าไง
ตัวตอนไหนตัวตอนไหน
กูชวนตลอดไอ้ชักไม่ชวนมึงหรอ กูต้องการตัวมึงจะตายเฮียมึงเล่นตัวเนี่ย
พี่ไม่ต้องมาหรอก
กูถามน้องๆกูดูเนี่ยว่ากูเรียกมึงกี่รอบมึงหายไปเนี่ย
เออ
ใช่พี่
ฮะ
ไม่มีนะ
ไม่มีเฮียอะไรกูเรียกมึงสองสามรอบเนี่ยว่าก่อนเล่นน่ะมึงไม่มาไอ้เฮียกูตามหามึงอยู่
ไม่มีแล้วเฮียชักอีกตัวไม่ชวนกูไปเล่นตีกับไอ้ทิปเปิลเอ็กอะไรเนี่ยไอ้เฮียเดี๋ยวชวนมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาไปตีมา
เออไอ้เฮียอันนั้นกูก็ไม่รู้กูก็ถามมันอยู่ว่าไอ้แจ็คไม่เอามาด้วยหรอกูก็พูดถึงมึงตลอด
ได้ ได้ เยี่ยมเลย
เรียบร้อยโดน
story หน้าเพื่อน story หน้าไม่พลาดแน่นอน
อันนี้จบยัง
จบแล้ว
พี่พี่พี่
มีอะไรมีอะไรให้กูไปลื้อไหม
มีไม่มีอะไร
ลาซิตี้มึงอะ
ไม่มีเพื่อน
โอเคโอเค นึกว่าจะให้กูไปรื้ออะไรให้
อ่าครับไม่มีอะไรอยากไปก็ดันมาไม่มีอะไรหรอก
อ่ะอยากไปก็ทันมาให้กูไปรื้อให้ไหม
เอออยากไปก็ดันมาจะเหลืออะไรวะไอ้เหี้ยตีกับกูกูก็แพ้อยู่ดีอ่ะ
แพ้เฮียอะไรพวกมึงของโคตรเยอะ
ไม่ไหวหรอก ไม่เกี่ยวของเพื่อนได้ skill play
เดี๋ยวกูไป
กูแพ้กูยังแพ้แก๊งในเมืองกูอยู่เลย
ว่างๆเดี๋ยวกูไป ลาซิตี้อ่ะ
โอ้ยเอาที่มึงสะดวกอะชิวๆไม่คิดอะไร
เย็ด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 
ชิวๆไม่คิดอะไร เอาไปนว่าบิลลี่โทรหากูแล้วกัน
ได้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 
เออไม่มีอะไรหรอกกูก็
จุ๊บจุ๊บ
มาหาเฉย
ได้ได้ได้จุ๊บจุ๊บเจอกัน
เอาไอ้สัตว์ไล่กูเฉยโอเคได้เราพูดแบบนี้ไปแล้ว
มันเป็นเฮียอะไรของมัน เธอ เธอ โอ้ยแล้วพวกตาออยตาห่ำไปไหนกันนะ